สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กันใน Tower of Fantasy นั่นเองนะครับ ก็ในคลิปนี้จะมาแนะนำตัวละครที่มีชื่อว่า Nemesis นั่นเองนะครับ ก็จริงๆตั้งใจว่าเดี๋ยวจะทำรีวิวตอนนี้ตอนแบบเกมเปิดไปสักพักแล้วเนาะแต่ทีนี้ ก็คือข่าวอัปเดตล่าสุดของทางเซิร์ฟเวอร์ Global เนี่ยก็คือตอนเปิดเซิร์ฟมาเนี่ย ตัวนี้จะมาเป็นตู้ rate up ตัวแรกของเกมนะครับ แล้วก็เขายังจะแถมกล่องเลือก SSR อีกด้วยใช่ไหมก็ทีนี้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวละครตัวนี้กันนะครับว่ามัน
每次到新的地方，
มีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับทำไมทุกคนถึงควรที่จะเปิดตัวนี้มาเป็นตัวแรกๆในเกมเนาะแล้วก็
我都感觉自己的眼界有所拓宽。
เรื่องของทีม setup ด้วยนะครับว่าอาวุธทั้ง 3 ชิ้นรวมตัวนี้แล้วเนี่ยเราควรใช้อะไรกันบ้าง ก็มาครับ ปึ๊บเริ่มกันเลยเนาะก็ตัวละคร Nemesis นะครับก็หรือเราเรียกกันแบบของผมเองเนี่ยคือใครที่ติดตามกันในช่องเราจะเรียกกันติดปากว่าน้องนางเอกนะครับเพราะว่าน้องเขาเป็นนางเอกของเกมเป็นตัวละครที่อยู่ตามหน้าปกของเกมเนาะก็เป็นธาตุไฟฟ้านะครับประเภท heal นะครับคือเป็น healer นั่นเองนะครับ ก็คือถ้าเราใส่ heal 2ตัวเนี่ยก็จะ heal แรงขึ้นแบบ 100% นะครับ แล้วก็ตัวของ status ของอาวุธเนี่ยไปทาง critical นะครับมีพลังโจมตีเลือดแล้วก็ critical อัพเยอะปลดดาวเยอะได้ critical เพิ่มนั่นเองนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของการของแบบตามตัวละครธาตุไฟฟ้าปกติ ก็คือถ้าเรายิงเก็บเกจเต็มด้วยอาวุธชิ้นนี้ monster ก็จะติดสถานะช็อคนั่นเองนะครับก็คือโดนไฟฟ้าช็อตเรื่อยๆเนาะ แล้วก็ ทีนี้จุดเด่นของ Nemesis ก็คือใครที่ตั้งใจจะเล่นทีมไฟฟ้านะครับ ตั้งใจจะเล่นเป็นแบบ meta ธาตุไฟฟ้าอยากเล่นไฟฟ้าแรงๆเนี่ยตัวนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญนะครับเป็นตัว core เพราะว่าเมื่อเรามี Nemesis กับตัวไฟฟ้าอะไรก็ตามอีกตัวหนึ่งในทีมนะครับจะทำให้ได้รับโบนัสความเสียหายไฟฟ้าเพิ่มขึ้น 20% และก็กันไฟฟ้าด้วย 40% นะครับก็คือ ใครจะเล่นสายไฟฟ้าใครจะเล่นทีมไฟฟ้าตัวนี้ขาดไม่ได้ครับเพราะว่าจะช่วย boost damage ธาตุไฟฟ้าขึ้นอีก 20% ยกตัวอย่างของผมตอนนี้อีกอันนึงผมใช้เป็นปืนคู่ของซาเมียก็ปืนคู่ของซาเมียของผมเนี่ยก็จะยิงแรงขึ้นอีก 20% เลยนะครับรวมถึงสาเหตุที่ทำให้ Nemesis เป็นตัว core นะครับเพราะว่าเวลาที่เรา ปลดล็อกตัวของความประทับใจนะครับในการส่งของขวัญให้หน้าไหนว่าอันนี้นะครับ คือพอเราส่งของขวัญให้จนตัว ค่าความสนิทสนมตัวนี้มันเต็มที่ขั้นสุดท้ายนะครับ เมื่อเราอัพตรงนี้มาจนเต็มแล้วเนี่ยจนความประทับใจเต็มที่ตัว 4,000 แล้วเนี่ยนะครับก็คือสิ่งที่จะได้ก็คือเมื่อเรากด Discharge Skill นะครับของ Nemesis เนี่ยมันจะเป็นการโจมตีพร้อมกับปักเสา Electrode เสาไฟฟ้าวางเอาไว้ ตรงกลางตรงที่เราโจมตีลงไปนะครับตัวเสาเนี่ยอยู่ค่อนข้างนานเลยนะครับและภายใน 30 เมตรรอบๆเสานะครับ30 เมตรของเกมนี้นี่ค่อนข้างกว้างนะก็แบบประมาณวงฮิวของตัวน้องเขาเองเลยนะครับก็คือ ภายในระยะ 30 เมตรรอบๆเสาเนี่ย จะได้รับความเสียหายไฟฟ้าเพิ่มขึ้น 100% นะครับและก็ เพื่อนๆที่อยู่นะครับใครก็ตามเนี่ยที่อยู่ในระยะของวงเสานะครับเมื่อทำการโจมตีแล้วเนี่ยก็จะได้รับการ heal อีกเป็น 200% ของ damage ที่ทำได้ ก็คือตัวนี้เป็นตัว core ของไฟฟ้าเลยนะครับเมื่อเราอัพมันแล้วเนี่ยตัวเอฟเฟกต์ถ้ามันทำงานไม่ทำงานเนี่ยเราก็มาดูตรงข้างบนหลอดเลือดของเรานะครับอันนี้คือมันทำงานแล้วเนาะก็เดี๋ยวเรามาลองหาแบบ discharge ให้ดูกันนิดนึงนะครับ แล้วก็ skill ก็จะเป็นแบบนี้นะครับคือ skill เป็น skill โจมตีเลยนะครับคือเป็นยิงโจมตีนะสำหรับ Nemesis เป็น healer ที่มีความสามารถในการโจมตีนะครับเรื่องของการเก็บเกจก็ใช้ได้ด้วยนะครับไม่ได้แย่
扫除障碍，别小看我。
เดี๋ยวผมก็ขอยิงเก็บเกจแป๊บหนึ่งนะครับปึ๊บ อันนี้เราเล่นคู่กับซาเมียนะครับปืนของซาเมียเราก็จะแบบยิงได้แรงขึ้นด้วยนะครับ
演出结束。
ปึ๊บอันนี้เป็น discharge นะครับปึ๊บ ก็จะมีเสาเห็นไหมครับเสาช็อตมอนให้เนี่ย เสามันจะช็อตให้เรื่อยๆด้วยครับ แล้วก็ในระหว่างนี้เดี๋ยวถ้าเราโจมตีเราจะฮิวได้ด้วยนะครับให้เลือดลดก่อนโอเค ปึ๊บ ต้องมีวงฮิวนะเราต้อง dash ทีหนึ่งนะครับต้อง dash ทีหนึ่งนะเห็นปะแล้วเสามันจะฮิวให้ครับ โจมตีซ้ำเข้าไปประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ให้ดูเรื่องของการโจมตีของ Nemesis นะครับมันจะประมาณนี้ จะไม่ได้ยิงเร็วมากนะครับก็ตามสไตล์ healer นะแต่คือแค่นี้ก็ถือว่าแบบใช้ได้แล้วครับมี M mode นะครับมีกดค้างเป็น M mode เพื่อยิงเป็นลูกระเบิดแบบนี้ออกไปได้ นิดหน่อยนะครับประมาณนี้ เนาะ ให้ดู ให้ดูเรื่องของการไหนๆก็โจมตีให้ดูกันแล้วนะครับ ปึ๊บโจมตีกลางอากาศนะครับก็จะประมาณนี้ ชาร์จกลางอากาศเป็น บินเล็งนะครับเป็นบินเล็งเนาะ ตีภาคพื้นดินก็ยิงใส่อย่างเดียวครับน้อง Nemesis นี่ไม่มีอะไรมากจะประมาณนี้คือถ้ามี monster อยู่มันก็จะเป็น auto aim ให้ ยิงชาร์จยิง มียิงชาร์จยิงได้นะครับ dash ยิงไม่ได้มีอะไรนะครับ dash ยิงก็จะเป็นแบบนี้เลยไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ ทีนี้ อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ตัว Nemesis โดดเด่นนั่นก็คือความสามารถในการเป็น healer ที่ค่อนข้าง จัดว่าถ้าช่วงเกมเปิดน่าจะค่อนข้างโกงแล้วครับเพราะว่า มันแค่ dash ก็ heal แล้ว เนี่ยแค่ dash เฉยๆเนี่ยครับเลือดเราก็จะขึ้นเลยนะครับ heal แล้วแต่ในเลือดมันเต็มเนาะโดยตัวของ การ dash heal เนี่ยมันสามารถเก็บ stack ได้สูงสุดที่5ชั้นนี่ดูสังเกตที่ตัวเลข5ด้านล่างนี้นะครับ5ชั้นนะครับโดยแต่ละชั้นเนี่ย heal แรงขึ้น 25% นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเล่นก็เล่นไป dash ไปเรื่อยๆครับตัวของ stack เนี่ยอยู่นานถึง30วิแล้วเราสามารถเปลี่ยนตัวได้นะครับ เปลี่ยนตัวได้ stack ไม่หายเห็นไหม stack มันจะไม่หายนะครับพอเรารู้ว่า stack เราใกล้จะหมดแล้วเนี่ยเราก็ค่อยเปลี่ยนกลับมาใช้งานอาวุธอันนี้แล้วก็ dash ใหม่ เพื่อเลี้ยง stack เอาไว้นะครับมันจะ heal ค่อนข้างแรงเลยเดี๋ยวให้ไปดูเรื่องความแรงในการ heal อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูหามอนที่มันโจมตีเราแรงๆก่อนนะ ก็ตัวนี้ใครที่อยากจะเป็นสาย support อยากจะเป็น healer ใครชอบเล่นตัว support และแบบมีความสามารถในการทำ damage ด้วย ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ คือใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ จนถึงทุกวันนี้patch 2.1 ของเซิร์ฟจีนเนี่ย ก็ยังเล่นกันอยู่นะ ถ้าต้องการตัว heal นะครับ คือหลังๆเนี่ยคือ patch ไกลๆของเซิร์ฟจีนเนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีตัวไหน heal แรงๆนะครับ มันเน้นที่การดูดเลือดแทน จะเป็นพวกตัวละครที่โจมตีแล้วก็ดูดเลือดคืนกลับมาแรงๆแทนครับ แต่ถ้าเอา heal แบบ heal ดีๆ heal ปกติเนี่ย ตัวนี้ก็ยังติด top อยู่นะครับ ไม่ต้องกลัว ใครที่เปิดมาเล่นได้ยาวๆ อ่ะ dash 1 3,400 dash 2 4,000 dash 3 4,800 dash อีก dash หมด <laughs> ต้องคอยเลี้ยง dash นะครับ นี่ dash เต็มแล้วนะ ตอนนี้ก็คือ heal เราจะ stack อยู่ที่ 5 นะครับ stack 5 แล้วเนี่ย ก็ดูปริมาณการขึ้นของเลือดนะครับ ก็จริงๆเวลาเล่นเนี่ย ถ้าเรา heal แต่แรกเรื่อยๆ เลือดเรามันก็จะแทบจะไม่ลดเลยครับ ถ้าไม่ได้โดนอะไรที่มันรุนแรงจริงๆอะนะ แล้วก็แน่นอนครับว่ามันสามารถ heal ให้เพื่อนได้ด้วยนะครับ ถ้าเราเล่นเป็นปาร์ตี้เนี่ย เรามี Nemesis สัก2คน3คนเนี่ย มันก็จะรุม heal ช่วยกัน heal ไปช่วยกัน heal มานะครับ ทำให้เลือดแทบจะไม่ลดเลยนะ ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้แบบผมไม่ได้ปักเสาช่วยด้วยครับ ถ้าปักเสาเพิ่มเนี่ยมันก็จะ heal แรงขึ้นไปอีกนะครับ โจมตีไปด้วย dash เล่นไปด้วยเนี่ยมันจะ heal ได้เรื่อยๆเลยปึ๊บ ก็ให้ดูพยายามหน่วงตัวของ dash เอาไว้นะครับ อย่าให้มันหมด โดยตัวของ setup ทีมเนี่ยผมจะใช้ซาเมียเป็นตัวเก็บเกจนะครับ มันจะเก็บเกจได้เร็วกว่าของ Nemesis เองด้วยซ้ำนะครับ เก็บเกจเพื่อมา discharge ปล่อยเสาของ Nemesis เนี่ย ก็ประมาณนี้ เพราะว่าหลายๆคนนะครับ ถ้าเราเล่นช่วงแรกเราจะรู้ครับว่าแบบคือการกินอาหารมันไม่ทันใจนะเกมนะ cooldown มันนาน แล้วต้องหาวัตถุดิบอะไรไปทำด้วยครับ ตัวละครที่มัน heal ได้เนี่ยจะค่อนข้างจำเป็นในช่วงต้นเกมเลย เวลาลงดงลงดันเนี่ยคือกินอาหาร cooldown มานานแล้วมันก็ไม่ได้เพิ่มเยอะด้วยครับ สูงสุดเพิ่มแค่ 20% เอง กับอาหารระดับสีม่วงนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะเรื่องของความสามารถต่างๆของ Nemesis นะครับ ก็ณตรงนี้เบรกขอสรุปสั้นๆก่อนก็คือใครที่จะเล่นไฟฟ้า ใครจะเล่น meta ไฟฟ้าแน่ๆครับ คือใครเล็งๆว่าแบบจะเล่นตัวละครถ้าเอาเกมเปิดเนี่ยมันก็จะมีเป็นซาเมียกับเจ้าโครใช่ไหม
选择我，这在我的计算内哦。
โครหรือว่าคาราซึมะเนี่ยมันเป็นไฟฟ้าทั้งคู่นะครับ จะต้องเปิด Nemesis นะครับเพื่อเร่ง damage ให้เจ้า2ตัวนี้ ได้โบนัสความเสียหายไฟฟ้าเพิ่มไง2ตัวที่จะต้องมีนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเล่นกับตัวไหนเนาะ Nemesis ต้องมีใครจะเล่นทีมไฟฟ้าในระยะยาวเนี่ย meta ไฟฟ้าตัวนี้เป็นตัว core ใครต้องการตัว heal แรงๆ ต้องการตัว support ตัวนี้ ก็น่าจะเรียกได้ว่าดีที่สุดในช่วงเกมเปิดนะครับ เพราะว่าตัว support อีกตัวหนึ่งที่เป็น heal จ๋าๆหน่อยมันจะเป็นโคโค่ลิเตอร์ ของโคโค่ลิเตอร์เนี่ยคือความสามารถในการทำ damage มันจะไม่มีเลยนะครับผมหาแป๊บหนึ่งนะ อันนี้มีไหมมี ตัวนี้นะครับ
是想我吗？
ก็คือ skill ก็จะเป็น heal นะครับ ตัว discharge ก็จะเป็น heal คือจะไม่โจมตีเลย แต่ heal แรงๆนะครับ ก็ ข้อเสียก็คือว่า cooldown skill heal มันจะนานของ Coco Litter นะครับ แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งก็คือจะต้อง discharge ซึ่งถ้าเรามี Nemesis เนี่ยเราใช้ discharge ของ Nemesis ดีกว่านะครับ อะไรประมาณนี้แต่ก็เล่นด้วยกันได้ ก็คือใครอยาก heal หนักๆก็คือมี Coco Litter กับ Nemesis เข้าทีมไปเลยครับ ตัวนี้ใช้เก็บเกจ สำหรับ Coco Litter เนี่ยจะเก็บเกจได้เร็วมากนะครับแล้วก็เรื่องของการ discharge ก็กะเอาเองว่าจะเปลี่ยนอันไหนก่อนมา discharge เพื่อ heal หรือว่าเน้นเสาโจมตีของ Nemesis อะไรก็ว่าไปเนาะประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาว่ากันเรื่องของกลุ่มดาวมาไล่กันที่กลุ่มดาวกันหน่อยนะครับปึ๊บ ก็อันนี้เป็นของตัวของเซิร์ฟจีนเนาะ ผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันว่าแต่ละกลุ่มดาวมีอะไรบ้าง ตัวของจัดพวกจัด tier list หรือว่าจัดอันดับความคุ้มค่าของตัวละครอะไรแบบนี้ครับของ Nemesis เขาจะให้กันไว้ที่แค่ 1 ดาวเท่านั้น เพราะตัว Nemesis เองเนี่ยคือเราจะไม่ได้เน้นเอาไปทำ damage เท่าไหร่ ถ้าเรามีตัวไฟฟ้าอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ Nemesis เนี่ยคือจะมาเป็นตัวชงคอย discharge ปักเสากับ dash เพื่อ heal sustain เลือดให้เราแค่นั้นนะครับ ก็ที่ดาวแรกนะครับ เมื่อเรากดใช้ skill หรือว่า discharge skill นะครับ ก็มันก็จะมีเสาไฟฟ้า 1 เสาจากของเดิมเนี่ยมันจะต้อง discharge เท่านั้น คราวนี้แค่เรากดใช้ skill เนี่ยก็จะมีการปักเสาด้วยนะครับ แล้วก็จะสูงสุดที่ 5 stack เลย จากที่ปกติเนี่ยคือเราจะต้องมา dash เพื่อเก็บ stack มันใช่ไหม dash 5 ทีนะครับเพื่อเก็บ stack ก็คือถ้าปลด 1 ดาวเนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็น discharge หรือว่าใช้ skill อันนี้ก็ตามเนี่ยจะปักเสาเลยนะครับ แล้วก็ได้ 5 stack เลยก็คือ heal เต็มมาตั้งแต่แรก และ heal แรงขึ้นเป็น 135% ของพลังโจมตีนะครับ ก็ support ในเรื่องของการ heal แบบเต็มที่เลยนะครับ แบบเต็มที่เลยสำหรับ 1 ดาวเอาอยู่แล้วเนาะ ดาวที่ 2 นะครับ กลุ่มดาวที่ 2 เนี่ยก็คือจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 16% อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องของพวกกลุ่มดาวหรือว่าตัวของชิปเนี่ย ของตอน CPT กับเซิร์ฟจีนเนี่ยมันไม่ตรงกัน อันนี้เราต้องรอดูว่าตอน global เนี่ยจะเป็นเหมือนกันไหม บางตัว Effect Chip ของ 4 ชิ้นน่ะมันสลับกับ 2 ด้วยนะครับ อันนี้ต้องมา รอเกมเปิดแล้วค่อยมา recheck กันอีกทีนะว่ามันจะตรงกับที่ผมบอกหรือเปล่า ถ้าไม่ตรงก็ขอให้เข้าใจไว้นะครับว่ามันเป็นเรื่องของการปรับ balance นะเขาทำให้มันไม่เหมือนกัน ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเนาะอ่ะกลุ่มดาวที่ 2 เพิ่มพลังโจมตี 16%นะครับ กลุ่มดาวที่ 3 นะครับ ตัวของเสาอิเล็กโทรดนะครับจะ ช่วย โจมตีทุกๆ 6 วินะครับจะมีแบบเป็น wave โจมตีซึมๆ รอบๆอะครับทุกๆ 6 วิทำ damage เป็น 300ที่ดูในเว็บนะครับทำ damage เป็น 389%นะครับของพลังโจมตีก็คือช่วยโจมตีขึ้นมานิดนึงแต่แบบ 6 วิติดทีหนึ่งอ่ะมันก็ นานอยู่มันก็นานอยู่นะครับแต่ใครอยาก ให้ตัวนี้มีความสามารถในการทำ damage เพิ่มก็ตามใจก็ตามใจนะครับแล้วก็ตัว 3 ดาวเนี่ยก็จะได้ชุดไง3 ดาวก็จะได้ตัวของ skin ชุดแล้วก็ skin อาวุธอันใหม่มาใช้นั่นเองนะครับ ปึ๊บ4ดาวนะครับที่ 4 ดาวก็เพิ่มพลังโจมตีซ้ำเข้าไปอีกครับอีก 32% ก็คือเป็นเร่ง Attack ให้อีก 32% นะครับ แล้วก็ตัว 5 ดาวนะครับทีนี้ 5 ดาวเนี่ยหลังจากที่เราใช้ skill อาวุธนะครับก็จะช่วยเพิ่มความเสียหายไฟฟ้าอีก ตรงนี้เขาจะคิดเป็นหน่วยนะครับคือเป็น10 บวกกับตัวของพลังโจมตีไฟฟ้าที่เรามีนะครับแล้วไปคูณกับ 10 มันเป็นสูตรคำนวณของเขาอะเอาง่ายๆก็คือว่าทุกครั้งที่เราใช้ skill นะครับใช้ skill โจมตีออกไปเนี่ยก็คือจะได้ความเสียหายไฟฟ้าเพิ่มเป็น buff นะครับอยู่นาน 25 วิอ่ะกลุ่มดาวที่ 5 คือประมาณนี้เนาะแล้วก็สุดท้าย กลุ่มดาวที่ 6 อันนี้คือเป็นจุด recommend นะครับคือของต่างประเทศเนี่ยเขาจะ recommend เป็นแค่ 1 ดาวสำหรับคนที่ต้องการเอาไป support เอาไปเป็นตัว core เล่นไฟฟ้าตัวอื่นแค่ 1 ดาว ส่วนอีก way นึงก็คือไปสุดเลยคือ 6 ดาว ถ้าอยากให้น้องทำ damage ได้เยอะๆ 6 ดาวเนี่ยจะปักได้ 2 เสาพร้อมกันของเดิมนี่คือมันจะได้แค่เสาเดียวนะครับเรา discharge ใหม่ใช้ skill ใหม่มันก็จะลบเสาเดิมมางอกเสาที่จุดใหม่ อันนี้คือจะเพิ่มเป็น 2 เสาครับก็คือจะมีความสามารถในการทำ damage ที่ เพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว 2 เสาก็ยิงเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะสูงสุดเป็น 2 เสาที่ 6 ดาวเนาะเรื่องกลุ่มดาวประมาณนี้ก็ไปตัดสินใจไปชั่งใจกันเอาเองนะครับคือมันเป็นตัว heal ที่มีความสามารถในการทำ damage อะแต่ถ้าถามผมอะมันไม่ได้ยิงแบบรัวขนาดนั้นไงเห็นปะ คือถ้าเทียบกับอีก 2 ตัวที่เป็นเนี่ยเป็นซาเมียหรือว่าเป็นคาราซึมะครับมันจะทำ damage ได้ดีกว่าอยู่แล้ว ในแง่ของความคุ้มค่านะครับ1ดาวพอ 1 ดาวเอาอยู่ 1 ดาวนี่ก็คือมันจะ heal เข้มๆหน่อยนะครับทำให้เราแทบจะไม่ตายเลยนะถ้าใครเล่นเป็นหน่อยเนาะ อ่ะ มาว่ากันเรื่องของชิปเซตดีกว่า ก็สำหรับเอฟเฟกต์2ชิ้นของชิป Nemesis นะครับเอาแค่เซต2ก่อนเนาะคือชิปทองเนี่ยมันจะแบ่งเป็นเอฟเฟกต์ของ เซตแบบ 2 แล้วก็แบบ 4 นะครับ ปึ๊บให้ดูก่อนเนี่ยก็คือมันจะมี 4 ทั้งหมด 4 ส่วนนะครับของชิประดับสีทองเนี่ยจะเป็น 2 2 นะครับเอฟเฟกต์ที่จะเกิด 2 ชิ้นก็คือว่าเมื่อ heal เป้าหมายนะครับไม่ว่าจะเป็น heal ใครก็ตามนะจะทำให้คนที่ได้รับการ heal นั้นเพิ่มความเสียหายไฟฟ้านะครับอยู่นาน 20 วิ แล้วก็แค่นั้นแหละนะครับโดยผมจะไล่ตัวเลขให้เริ่มที่ 15% เลยนะครับ 15% 18% 21% แล้วก็ 25% คือพวกชิปทองเห็นป่ะมันจะมีตัวเลขอยู่ 4 ตัวเลขก็คืออยู่ที่การขัดเกลานะครับมันสูงสุดที่ 3 ดาว ถ้าเรามีแค่ครบแบบ 0 ดาวก็เอฟเฟกก็จะเป็นตัวเลขหน้าสุด ซึ่งของ Nemesis เนี่ยเมื่อ heal เป้าหมายแล้วเนี่ยเป้าหมายจะได้ความเสียหายไฟฟ้าเพิ่มขึ้น 15% ทีนี้ถ้าเป็นธาตุอื่นตรงนี้ ไม่ได้อะไรนะครับเล่นธาตุอื่นก็คือมันไม่ได้นะมันได้เป็นความเสียหายไฟฟ้านะครับเป็น buff ให้เนาะ ก็เอฟเฟกผล 4 ชิ้นนะครับก็เมื่อเรา heal ตัวเราเองหรือว่าเสาอิเล็กโทรดเนี่ยก็จะได้รับอาจจะมีโอกาสนะครับที่โจมตีเป็น Lightning Strike นะครับภายในระยะเวลา 30 วิก็เรื่องโอกาสเนี่ยไม่รู้มันออกเลยหรือว่าต้องรอสุ่มๆอีกทีนะครับคือเขาให้ระยะเวลามาค่อนข้างกว้างเลยในคำอธิบายนะคือภายใน 30 วิได้ Lightning Strike โดย Lightning Strike เนี่ยทำ damage ที่
今天的状态没有问题。
让我们出发吧。
300% นะครับที่ขั้นแรกนะครับ แล้วก็ 375 450 แล้วก็ 525 ที่ขั้นสุดเนาะเป็น damage ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัวเสาเนี่ย ถ้าเป็นตัวเสาทำการโจมตีให้เนี่ย มันก็จะได้ damage แค่ครึ่งเดียว คือเขาจะแบ่งเป็น 2 ส่วน เมื่อเรา heal ตัวเราเองเนี่ยกับเสามันจะมีลิงก์ที่แบบ heal ชิ่งกันไปชิ่งกันมานะครับ ก็เมื่อมีเอฟเฟกต์เซต4ชิ้นเนี่ย มันก็จะมีเรื่องของ Lightning Strike มานะ ก็ถ้าเป็นตัวเราทำติด Lightning Strike ได้แรงหน่อย ถ้าเป็นเสาจะเบาหน่อยนะครับ อะไรประมาณนี้ อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ไอตัว Lightning Strike เนี่ยจะติดทุกๆ 10 วินะครับ ก็คือจะไม่ได้ติดตลอด ถ้าถามผม ผมมีความรู้สึกว่าเอฟเฟกต์เซต4เนี่ยไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ในการที่เราจะเสียเพชรเปิดหา เออเนาะ2ก็พอแล้วครับ ส่วนอีก 2 ก็ค่อยไปดูเอาว่าเราอยากได้เซต2ของแบบชิปทองของตัวละครตัวไหนเอามาเข้าคู่กัน เออ ชิป2นี่คือมันเพิ่ม damage ไฟฟ้าให้กับ ตัวละครที่ heal เลย ตัวเราเองก็ได้เพื่อนก็ได้ ส่วนเอฟเฟกต์4เราจะมาหวัง Lightning Strike ที่ทำ damage ได้แค่แบบ 300%มันดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ ผมก็ไม่ได้มีเล่นนะครับ อันนี้ดูจากตัวเลขดูจาก กลไกการทำงานของมันนะเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ เรื่องของชิปตัวละครเนาะ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับทั้งหมดของ Nemesis เนาะกลุ่มดาวด้วยชิปด้วยนะครับ ก็ไปตัดสินใจกันเอาว่าแบบจะเปิดกี่ดาว ชิปจะเอาครบไม่ครบ แล้วก็ ข่าวดีก็คือว่าเราจะมีกล่อง SSR มาให้เราเลือกด้วยใช่ไหมทีนี้ติดปัญหาเรื่องเดียวเลยครับ พอตัวละครตัวแรกที่จะมาเป็นแบบนี้ผมไม่รู้ว่า ในตู้ถาวรเนี่ยมันจะมีตัวของโคบอลบีแล้วก็คลอเดียมาให้เลยแต่แรกหรือเปล่านะครับ คือถ้ามีมาให้เลยแต่แรกเนี่ยมันก็ดูค่อนข้างรัด patch พอสมควรนะ เพราะว่าของเซิร์ฟจีนเนี่ยมันมาเป็น rate up ต่อกัน คือใช้เวลา 40 วันเลยนะ คือหายไปเป็นเดือนนะครับ เออ อ่ะ ถ้ามาเลยนะครับ setup ที่เหมาะสมที่สุดกับทีมนี้นะครับก็จะเป็นคลอเดียครับ
看样子
เปิดเอาคลอเดียมากันก่อนนะครับคลอเดียเป็นกายภาพ
你准备好了。
ตัวนี้คือเป็นตัวเอาไว้chain combo ของ ทุกทีมเลยในช่วงแรกจนกว่าลินจะเข้านะครับ คลอเดียสำคัญมาก ด้วยความที่เป็นกายภาพ cooldown skill น้อย เก็บเกจได้เยอะ นะครับ เพราะว่าตัวของกายภาพเนี่ยเวลาที่เราใช้ตัวกายภาพในการเก็บเกจ discharge เนี่ยมันจะทำติด debuff ใส่มอนทำให้มอนโดนโจมตีแรงขึ้นอีก 20% debuff นี้อยู่นาน 7 วิ อันนี้ลองย้อนไปดูในคลิปแนะนำตัวละครได้ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ตรง outro ท้ายคลิปนะครับ ตัวเนี่ยคลิปตัวนั้นจะเป็นแนะนำตัวละครในตู้ถาวรทุกตัว คลอเดียมีในนั้นได้อธิบายไว้แล้ว ไปย้อนดูได้ แต่ถ้าเอาตรงนี้ที่แนะนำก็คือตัวนี้ต้องมีนะครับ จนกว่ารินจะเข้า จนกว่ารินที่ใช้พัดของ 2.1 จะเข้านะครับ ตัวนี้ต้องมีสำหรับ setup ทีมของ ทุกธาตุเลยนะครับ ทุกธาตุเลยเนาะแต่ในวันนี้เราคุยกันเรื่องของ Nemesis นะครับ ก็จะเป็น ตัว Nemesis ตัวหนึ่งเพื่อเป็น core ไฟฟ้านะครับ ส่วนตัว sup จะเป็นของ คลอเดียเนาะของคลอเดียแล้วก็ตัว setup ที่เป็น meta ไฟฟ้าอยู่ตอนนี้เราใช้พังโล่ได้ด้วยก็จะเป็น เดี๋ยวหาให้ดูก่อนเป็นเจ๊ไปเป็นเจ๊ไป ปึ๊บ ตัวนี้ก็ต้องมาดูกันครับว่าของเซิร์ฟ Global เนี่ยจะเข้าวันไหน ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือที่สุดของสายไฟฟ้าณวันนี้นะ patch 2.1 ใครจะเล่นไฟฟ้าตัวนี้โจมตีแรงที่สุดนะครับ ปลดที่ 3 ดาวต้อง 3 ดาวชิปครบนะครับ คือเป็นทีม meta ไฟฟ้าที่แรงที่สุด เพราะว่าตัวนี้มันจะพังเกราะได้ โดย setup มาตรฐานของตอนเกมเปิดเนี่ย ถ้าใครเล่นตามที่ผมบอกไปเราจะไม่มีความสามารถในการพังเกราะไง อย่างที่เห็นเนี่ยตอนนี้ผมมีอันนี้ใช่ไหม มีปืนคู่ ถ้าอันนี้ผมใช้ดาบคอเดียเพื่อเน้นทำ discharge รัวๆเนี่ย เราจะพังเกราะไม่ได้ ทีนี้เพราะฉะนั้นช่วงเริ่มเกมเราอาจจะไม่ต้อง fix มากก็ได้ครับ ถ้าคลอเดียยังไม่มาถ้าคลอเดียยังไม่มาเล่นแบบนี้ไปก่อน เล่นแบบนี้ไปก่อน มี Nemesis ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็เป็นไฟฟ้าไม่อะไรก็ได้ครับ ถ้าไม่มีอะไรเลยช่วงเกมเปิดสมมติเราเกลือเราไม่อยาก reroll ไอตัวกล่องเลือก SSR เราก็ไม่ได้เลือกเป็นอาวุธไฟฟ้ามา สมมติใครอยากได้ของพังเกราะเงี้ย ตรงเนี้ยตรงตำแหน่งที่ผมใช้เคียวเนี่ยก็อาจจะเลือกเป็นแบบดาบน้ำแข็งเมอร์ริวใช่ไหมหรือว่าจะเป็นโล่ของ ฮิวมาก็ได้คือเน้นพังเกราะอันนึงอ่ะเน้นพังเกราะอันนึง ตรงนี้ใช้หอกเริ่มเกมได้นะครับ ตรงในส่วนของอาวุธเนี่ย เราใช้หอกไฟฟ้าที่เกมเขาแจกมาได้อันนี้นะครับใช้ได้ยาวๆนะช่วงต้นเกมถ้าขัดเกลาเต็มแล้วอ่ะคือ damage ดี พังเกราะเยี่ยมนะครับอันนี้เป็นหนึ่งในอาวุธสายไฟฟ้าช่วงเริ่มเกมที่ดีมากๆอ่ะ อันนี้พูดถึงในกรณีที่เกลือเนาะแต่ทีนี้กล่องเลือกมันเลือกได้ก็เลือกให้มันเข้าคู่กันไปเลยจบๆไปอันนี้ตัดสินใจกันเองนะตัดสินใจกันเองอย่างที่ผมบอกไปคือบางที ตัว30 โลแรกถ้าเราเกลือครับมันไม่ได้อาวุธที่มันแบบใช้พังเกราะได้อะเราจะมีปัญหาในการพังเกราะมอนเนาะก็ เลือกกันดีๆเลือกกันดีๆเนาะก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้คิดว่าน่าจะช่วย ไขข้อสงสัยให้หลายๆคนได้ไม่มากก็น้อยเนาะว่าแบบตัวนี้มาเป็นตัวแรกอ่ะเปิดดีไหมข้ามดีไหม อยากเล่นไฟฟ้าเปิดดีไหมครับอยากเล่น support อยากเล่น heal เปิดดีไหมผมบอกเลยว่าคนที่อยากเล่นเป็นสาย support นะครับควรเปิดเลยเพราะว่ามันต้องเล่น support 2ตัวอยู่แล้วเนาะสำหรับสันพ้อง support อ่ะ ควรมีนะครับแล้วก็จะปลดดาวไม่ปลดดาวก็ได้นี่แล้วแต่งบแล้วแต่อยากดองเพชรไม่อยากดองเพชรเนาะส่วนใครจะเล่นไฟฟ้าขาดไม่ได้นะครับทีนี้สำหรับคนจะเล่นธาตุอื่น
怎么了？
สำหรับคนจะเล่นธาตุอื่นใครที่รอแบบรอแบบเล่นตัวธาตุไฟรอเล่นตัวธาตุน้ำแข็งหรือว่ากายภาพก็ตาม
不用担心，我能照顾好自己的。
เปิดก็ได้นะครับอยากได้ฮิวอ่ะถ้าเราอยากได้ตัวฮิวที่มันฮิวเข้มๆแบบนี้ครับเปิดเอาไว้ก็ได้หรือจะข้ามเลยก็ได้อันนี้แล้วแต่ เพราะอย่างที่บอกไปว่ามันใส่ได้3อันไงคือถ้าเราจะเล่นธาตุไฟหรือว่าธาตุอะไรก็ตามเนี่ยเราก็มีแค่2อันก่อนก็ได้อ่ะสมมติเล่นน้ำแข็ง สมมติเราจะเล่นน้ำแข็งใช่ไหมก็หาธนูมาก่อน โอ้อันนี้ก็ของน้อยเหลือเกิน <laughs> ถ้าเราอยากเล่นน้ำแข็งเนี่ยเราหาธนูมาธนูน้ำแข็ง <coughs> เป็น damage ถูกป่ะครับเป็น damage เป็นตัวเก็บเกรดได้ด้วยเป็น critical ด้วย อีกอันนึงพังเกราะก็ดาบเมอริลอีกอันนึงก็พังเกราะเป็นดาบเมอริลถูกไหมครับอันนี้ครบแล้วทีนี้เราก็แค่ขาดตัวที่แบบตัว heal ตัวเอามาแบบต่อ combo chain combo เอามาใส่ชิป support อะไรเงี้ยก็เปิด Nemesis ได้นะครับเรื่องนี้เปิดกว้างเรื่องนี้เปิดกว้างครับคือ Nemesis มันใช้ได้ครอบคลุมแต่มันจะคุ้มสุดๆกับคนที่เล่นไฟฟ้าเท่านั้นเองนะครับประมาณนี้แล้วกัน <coughs> สำหรับคลิปนี้นะครับก็เกมเปิดก็ตามนี้เนาะมีกล่องเลือก SSR มานะครับแนะนำว่าเก็บไว้ก่อนเพราะมันยังไม่ได้แต่แรกอยู่แล้วครับมันจะต้องเล่นไปสักพักหนึ่งเขากำหนดไว้อยู่ครับว่าจะต้องผ่านเนื้อเรื่องถึงช่วงไหนสักช่วงหนึ่งนี่แหละถึงจะได้กล่องมาเนาะก็แนะนำว่าให้ได้ตัว30 โดแรกอ่ะให้ได้มาตัวหนึ่งก่อนให้ได้ตัว SSR มาตัวหนึ่งก่อนเพื่อจะได้มาดูว่าเราได้ตัวไหนเนาะว่า ไอตัวกล่องเนี่ยเราจะเอามาปลดดาวเพิ่มไหมหรือว่าจะเปิดหาตัวอื่นให้มาเข้าคู่ให้มาเข้าทีมเพื่อเล่นได้ยาวๆอะไรเงี้ยก็ไว้ว่ากันตอนนั้นนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะคลิปนี้นะครับก็น่าจะยาวสักนิดนึงนะเพราะว่าจะเอาให้มันครอบคลุมครบไปเลยสำหรับตอนเกมเปิด
每次到新的地方，
นะครับ
我都感觉
Nemesis เท่านี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยใครอยากดูข้อมูลตัวอื่นในตู้ถาวรเดี๋ยวผมใส่คลิปไว้ให้ในตัว
自己的眼界有所拓宽。
Outro ที่จะต่อจากเนี้ยก็ไปกดดูกันมีครบทุกตัวในตู้ถาวรยกเว้นโครยกเว้นโครมันเปิดไม่เจอจริงๆครับแต่ก็มีอธิบายไว้ให้แล้วว่ามันตัวมันเป็นยังไงประมาณไหนเนาะเท่านี้แล้วกันนะครับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ